สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ต้องการปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับของแอป ไลน์ นะครับ ต้องการให้ แค่เวลามีข้อความเข้านะครับ มีแค่การสั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน วิธีการปิดเสียงง่ายๆนะครับ แต่นะครับสำหรับหลายๆคนอาจจะบอกว่า ถ้าเราปิดเสียงของระบบก็ได้สิแล้วเราเปิดสั่นไว้นะครับ ถ้าเราทำวิธีนี้นะครับ เท่ากับเรานะครับ ปิดเสียงการแจ้งเตือนนะครับ ทุกอย่างนะครับบนมือถือนะครับ อย่างเช่นนะครับ มี Messenger เข้าอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีเสียงแล้วใช่ไหมครับ บางทีมีการแจ้งเตือนของ แอป Facebook นะครับ หรือว่าพวก TikTok พวกอะไรที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย มันก็จะไม่มีเสียงการแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเราตั้งค่าแบบว่าเฉพาะแอปพลิเคชันนะครับ เดี่ยวๆนะครับ อย่างแอป ไลน์ เนี่ยที่ผมจะทำวันนี้ มันก็จะ ปิดเสียงแค่เฉพาะแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่านะครับ หน้าหลักนะครับ ที่เป็นรูปบ้านเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนๆแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่ รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มานะครับ เลือกที่หัวข้อนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนนะครับ แตะที่คำว่าการแจ้งเตือนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนสังเกตนะครับคำว่าการแจ้งเตือนอีกทีนะครับ พอเราเลือกที่คำว่านะครับ การแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกนะครับ ที่คำว่านะครับ เสียงเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนลงนะครับ อ่า นี่ครับ เพื่อนๆจะเจอคำว่านะครับ ปิดเสียงเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเลยนะครับ แตะที่คำว่าปิดเสียงนะครับ อ่า นี่นะครับ เพียงเท่านี้ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ เวลานะครับ มีข้อความ ไลน์เข้ามาใน เครื่องของเรานะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยก็จะ แค่นะครับ สั่นนะครับ แต่จะไม่มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองไปทำตามคลิปนี้นะครับ แล้วได้หรือไม่ได้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ